ฮะ ครูให้เราเช็ครถนี่นาก่อนออกเดินทางเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางทุกครั้งเพื่อลดอุบัติเหตุ เช็คความพร้อมเพื่อความชัวร์ อ้าว อ้าวเปิดไม่ออก เปิดไม่ออกครูช่วยด้วย
อ้าวว่าไง
ครูเปิดฝากระโปรงรถไม่ได้
ทำไมมันเป็นยังไงไม่ได้เหรอ
จะเช็คเครื่องยนต์ไง
โอเคเนี่ยมันมีวิธีง่ายๆเลยนี่ก้มดูก่อนก้มดูก่อน
อ่ะ
นะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตำแหน่งเปิดฝากระโปรง คือตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้เลย จะมีเหล็กนะครับตรงนี้แผ่นเหล็กนะใช้การโยกนะครับโยกให้สุดนะโยกไปทางซ้าย ให้สุดนะครับแล้วก็อีกมือนึงเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะอ่ะมิ้วลองทำดูสิ ยกขึ้นมาเลยโอเคเห็นไหม เปิดได้แล้ว เพราะว่ามันจะมีตะขอนะครับมาดูตรงนี้เลย พอเราดันเหล็กปุ๊บเนี่ยตะขอตรงนี้นะครับจะอ้าออก นะครับเพราะว่าตะขอมันจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับเกี่ยวตรงฝากระโปรงนี้อยู่ นะ โอเคนะครับต่อมานะครับก็คือจุดตำแหน่งในการ ค้ำฝากระโปรงนะครับก็คือตำแหน่งตรงนี้นะครับจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือเราก็ต้องใช้มือข้างซ้ายนะครับในการดึงเปิด ลองดึงดูนิ้ว ดึงขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ไปในรูนะครับรูไหนก็ได้นะบนหรือล่างก็ได้นะครับ นะขึ้นอยู่กับความสูง นะครับของคนที่เปิด หลังจากที่เราค้ำฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คเครื่องยนต์ได้ ตามปกติ นะครับ อย่างปลอดภัยด้วย ต่อไปนะครับเป็นวิธีการปิดฝากระโปรงนะครับ ก็คือทำเหมือนเดิมนะ ดันฝากระโปรงขึ้นมาแล้วก็จับไม้ค้ำนะครับ จับตรงนี้จับตรงนี้นะครับถ้าจับใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหนีบนิ้วได้นะครับ แล้วดึงขึ้นมา ดึงออกมาแล้วก็ใส่ไปนี่ ที่เดิมนะครับตัวล็อก โอเคแล้วก็ ค่อยๆวางลงนะค่อยๆวางลงนะครับระยะในการปิดนะประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับฝ่ามือหนึ่งนะแล้วก็ปล่อยฝากระโปรงลงได้เลยเราจะใช้น้ำหนักของฝากระโปรงเป็นตัวปิดนะครับ อย่าใช้ฝ่ามือปิดนะถ้าฝ่ามือกดลงไปเนี่ยฝากระโปรงอาจจะบุบได้นะครับ นิ้วลองทำดู เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คทีหนึ่งก็คือใช้มือดึงขึ้นมาดูซิว่ามันแน่นไหม นะครับ วันนี้เราก็สองคนนะครับ ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าอะไรนะ
พบกันใหม่กับคลิปใหม่นะคะ ดูแลรักษาเครื่องยนต์ค่ะ
คอยติดตามนะครับ
ผ่านทาง YouTube TikTok หรือ Facebook ค่ะ
โอเค
และโทรมาได้ที่เบอร์
02-102-3605 นะครับ
หรือ 02-102-3606 ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ